ชื่นมื่นแบบโคซี่ งานแต่งงานของหญิงนุ่น ปล่อยให้น้องๆแซงหน้าออกเรือนไปแล้วหลายคน ในที่สุดก็ถึงคิวของพี่หญิงนุ่น หนึ่งในราชนิกูลตระกูลยุคล คุณหญิงนุ่น หม่อมราชวงศ์สุทธิภาณี ยุคล ที่ได้ถือฤกษ์ดี วันฟ้าฝนชุ่มฉ่ำ ควงเจ้าบ่าวเข้าสู่ประตูวิวาห์ในแบบเล็กๆแต่อบอุ่น เต็มไปด้วยญาติพี่น้องตระกูลยุคลที่มาร่วมแสดงความยินดี รวมไปถึงคุณหญิงแมงมุม หม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคล ที่ถึงแม้ร่างกายจะไม่แข็งแรง แต่เมื่อพี่สาวแต่งงานก็ต้องมาร่วมแสดงความยินดีด้วย โดยฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเลือกจัดงานแบบเล็กๆโคซี่ ท่ามกลางสวนของร้านอาหารระวีกัลยา ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นร้านอาหารตำรับวังที่สาวนักชิมทั้งหลายต้องเคยมาลองชิมกันแล้ว นอกจากนั้นยังเติมความโรแมนติกด้วยเสียงเพลงจากพี่ป๊อตธนชัยอุชิน ทำให้งานยิ่งน่ารักคึกคัก สมกับเป็นวันมงคล
ความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส